มีรางวัลที่หนึ่งอยู่บ่ ยิ้มหวานๆนี่เสียซอย ปาดอึ่งเผา อึ่งเผา โลละ280 บาทแล้วครับพี่น้องถามมีเมียขายมาจากปีแล้ว
ห่วยขายมาแต่ลูกได้14 ปีในลูกก็ได้ 60 ปี้แล้ว
โอ ติโท สบายดีพี่น้อง ยามมื้อเช้าตลาดเมืองวารินชำราบเหลืองอุยหุยอยู่ บักยาง บักยางป่า
วุ่นไปเบิ่งบัก ม่วงอยู่
อยู่ไสอีก หลายบ่อีแม่ โอ้ย หวานอยู่บ่
หวานอยู่จ้ะ
หวาน
หวานอยู่ได้หนิบ่
พ่วงเท่าไหร่ละหัน
20 บาท
20 บาท ปกติมันสิบ่ได้เป็นมัดจังซี่เด้ออีแม่เรามัดเอามันสิเป็นต้นสูงๆใหญ่ๆต้นบักยาง ของสูงเดี๋ยวนี้ เช้ามื้อนี้ครับบรรยากาศตลาดเมืองวารินชำราบอุบลราชธานีตลาดทุกมื้อ
โอ้ก็สวย
สู่เว้นสู่ร่วมอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาล ปูปลาหน้าน้ำเขามานี่เบิดแล้วพุ่นไม่หอดปลาคอกั้ง ปลาขอกั้ง หมักพริกบักฮุง บักม่วงสุกโอ้ยคือหลายแท้บักม่วงสุก ของละเศร้ากองบักใหญ่นึง ผ้าจนเซ่พุ่นละ ปวดโพ หาเดียวหาเดียวได้ควรกันได้โอ้ยคือคักแท้ บรรยากาศการซื้อการขาย คือคักอหลี
ขายน้ำดอกไม้20 บาทจ้า
โลละ20สบอยแม่
จ้า เดี๋ยวเสวย15
15 บาท20 บาท
มาซื้อเนี่ยตลาดวลิน
โพดอีหลีของถือ ของหลาย โอ้ย ตลาดเมืองวาริน บักม่วงปุ่มเธอ เห็ดก็หลายหลาย
มันห่อน
เห็ดเฟืองก็หลาย กระปูก็มีกระปู สบายดีอีแม่ได้ยังมาขายมื้อนี้ โอ้
กันนะตั้งฝนตกบ่
ฝนแห้งอยู่ได ฝนมีอยู่
เอิ้นมานำแน่เนาะ
อุ้ยบักม่วงไหม บักม่วงก็มีเท่าก็มี ฝนบ่มีแม่เราว่าทางนี้ โอ้ยฝน
ไม่มีนะ
โอ้ยคนหลาย สำบายดีครับผมมีได้อ้วนไปหนา ไม่ยั้งละหัน
ปลาร้าลูก
ปลาแดกปลาแดกปลายังเกาะ ปลากระแยง เอาไปหมกไปอู
ไปหมกไปหัวไปต้มใส่ผักกะแยง
อุ้ย ปวดโพหากก็เข้ามาเลาะก็ได้แม่ปลาคนหลายอีหลี มากับแม่บ้านครับวันนี้ครับเศร้าวันนี้คนหลายพี่น้อง โอ้ยโทษครับ ตำเพิ่นเลยเด้อพี่น้องโอ้คนหลายอีหลีอ่อนซ่อนเด้แนวขายก็ได้ มาเบิ่งบักม่วงแหน่เพิ่นว่าคือโพดแถบักม่วงวาลิน
ม่วงในเด้อจ้าเด้อดก
ขายบ่ไรจ้าเอาไปกินซอยกัน ต้นกล้าวิธีบรรณาครับ
เปลี่ยนอยู่บ่
หื
เปลี่ยนอยู่นะจ้า
บ่ <laughs> บ่ได้เปลี่ยน
ที่ดาได้จ้า
สีดาก็มีจ้า มันก็มีโอ้ โอ้ปลาใหญ่ก็มีบาดปลาตองปลาตองไก่ มารอเบิ่งอาหารพื้นบ้านเมืองวาริน ศูนย์รวมเลยพี่น้อง เขามานี่เบิด ของไห้ของหน้าของทงของทา ไข่มดดงมดแดงบักม่วงหยังจะสิอีแม่
ของห่วงของเฮา ของห่วง
บักโอ้บักม่วงปลาซิวบักม่วงงูเห่าเพิ่นว่า แนวใดน้อบะ ใครผู้ใดมาแต่เช้าๆนะครับเพิ่นสิมี อาหารพื้นบ้านหลายอาหารพื้นบ้านแนวกินอาหารบ้านๆเฮานี่แหละหลายครับโดยเฉพาะปลานะครับเดี๋ยวไปเบิ่งปลากันพี่น้อง ปลากระแยง
ผักกระแยงแบบหอมเด้อนี่
แบบหอมแล้ววะมีแบบบ่หอมอยู่บ่
มีแบบใบยาวๆบ่หอม
ต้นกล้าตัวนี้
ครับสบายดีพ่อได้ยังมากิน
โอ้ยนี่ดิ
บ่
อู้แต่ซีน
ได้แนวเสียบได้แนวเสียบ
ไผกระสันเลาะอยู่คงเกียม
มาแม่มาอัน
อัน
เอาไทยเอา
<laughs> ผมนี่ละ
เป็นประจำเด้อนี่
ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆอีพ่อขอบคุณหลาย
แถวตะการแถวโขงเจียมแถว
ๆครับโอ้ยขอบคุณอีพ่อเราเบิ่งอีหลี
ปลาคอตัวหนึ่งบ่ไผจ้างเมื่อเนี่ยบ่
โอ้ยคือสร้างว่าแท้เนาะ
โฆษณาให้ที่ละนี่
มาเด้อมาซื้อเด้อมาซื้อเด้อเราสิแจก
ให้
เราสิแจกกันเด้อนี่ <laughs> เอาไปวันไปนำเนี่ยมันหลายโพด ซื้อให้เพิ่นก็คั่วให้นำโอ้ดีคักเลย ขายจะขายแม่แล้ววะ ขายอยู่เด้อจ้า มะม่วงกองละ20จ้า <laughs> เท่านั้นละบ่หลายดอกบานเฮาอ่ะ บ่าวสัญญา ผู้ใดเปิดคอนเสิร์ตอยู่ทางนั้น <laughs> พึมพำพึมพำอยู่ มื้อนี้บ่พอสาวอันนี้บ่เนาะ
ขายผักบ่ครับ
ผู้สาวจอบอยู่หลังหันนะ อึ่งก็มีบ่ นี่ดิอึ่ง ข้าวอีหลี อันนี้50อันนี้100เดาถือความเด้ ราคาว่าทำประมาณนั้นละ ปาดอึ่งเผา อึ่งเผา โลละ280 บาทแล้วครับพี่น้อง อึ่งร่วม โอ้ตัวนี้รวมบ่ตัวนี้รวม280รับประกันไข่เท่าไหร่500ไข่สุดตัว แถมถุงอยู่บ่ อู้ยอยู่นะโลนึงบ่คือเท่าไหร่ โลนึง ซื้ออึ่งแถมถุง ก็คือแบบไข่เบิร์ดเพิ่นขายอยู่500ครับแต่ว่าคำแบบรวมนี่ยุบเอาบ่ <laughs> ยุบเท่าใดก็แล้วแต่เฮาแต่ว่าตัวนี้เพิ่นขายเป็นโลนึงก็คือ500 บาทนะครับอึ่ง เมืองวารินบ่คืออึ่งทางไหน อึ่งข้างหลังกล่องหันอึ่งลืง อันนี้อึ่งอีหลี อึ่งยังคือจ่อยเลย อึ่งผู้น้อยแล้ววะ อุ้ยปวดโพพี่น้องครับอาหารธรรมศาสตร์บ้านเฮาว่าแต่ฝนมามันก็ มีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยของกิน อีสานบ้านเฮาบ่อึดบ่อยาก280 บาท โอ้ปลาไหลปลาไหลก็มี ปลาไหลอึ่งไข่ อึ่งไข่คือตัวนี้เพิ่นรับประกันไข่ครับโลละ500รับประกันไข่ไข่ทุกตัว บ่ไข่เอามาคืนโหลดมันกินโน่นก็ได้ โอ้มีแต่ขายได้หลาย กบก็มีไม่กินโน่น
มันใครยังมาเอา
แม่ผมเบิ่งอยู่นะแม่เด้อ ไม่หยังนี่มันคือบ่มีปีกนี่
บ่มีตัวเด็ดมันออก
บ่ อย่ามันบินหนี
บ่ย่านมันบินลางคนเพิ่นอยากได้แนวนี้
บ่
ลางคนเพิ่นก็มักแนว
เอามันงามตัวละแม่นี่เด็ดให้เรียบร้อย งามงาม
ลางคนเพิ่นก็มักไปติดปีกแล้วไปล้างแล้วก็ทอด
โอ้ ขายจังนี้เราเด็ดปีกแล้วนี่
ทีละ70
ขีดละบ่ มันขายเป็นขีดครับขีดละ70 บาท
100ก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่ ซื้อเท่าไรก็ได้ งามๆเลยยังก็ได้ อุ้ยปวดโพครับบรรยากาศตลาดเช้าบ้านเฮา วารินชำราบย่ำมื้อเช้า กุ้งไฟ มักตาล ท่านนี่ขายเท่าไหร่อ้อนี่
50 บาท
50 บาทเอาบ่แพงตัวละ ไข่มดแดงงามๆไข่มดแดงเรางามๆแล้วบ่ได้ใส่แป้งมันบ่
ค่ะบ่ได้ใส่แป้งของบ้านเฮา
บ้านเฮานี่แหละ
แป้งออกเนาะ
แง่แล้วก็เอามาขาย
กุ้ง 50 บาทได้เอา
ตัวงามๆงามงาม
งามๆแม่ค้าบ่
ไปขายกะงามไข่หมดแดงกะงาม
แม่ค้าก็งาม งามอีหลีเด้อบ่ได้เว้าเล่น
งามมีแหล้วแม่อยู่ระดับที่หนึ่งเหมือนแต่ที่แรกเอาทั้งหมดยังแล้ว
งามอีหลี ผู้สาวเก่า
โอ้ยบอยู่แล้วลูกหลาน
ผู้สาวเก่าเฮาเอ้ยอุ้ยบ่ดีทัว
มีแมงดาหอม
แมงดาอันนี้แม่เผาบ่จังมาขูดจังซี่
แม่น
เผาสักก่อนจังขูดไปแกงมันสิหอมแซ่บเนาะ
โอ้ยสุดยอด
สุดยอดแล้ววะ
สุดยอด
คักอีหลี
ถามว่ากินบ่จังหัวว่ามันแสบเลยครับต้องกินซะก่อน
อัน ผมถามมีแม่ขายมาจากปีแล้ว
หน่อยขายมาแตลูกได้14 ปีในลูกก็ได้ 60 ปี้แล้ว
โอ ติโท แล้วว่าขายมันจะลูกเรา14 ปีซุมื้อนี่60ปาดติโถ
แม่ก็ได้70กว่าดอก
โอ้ย มีแต่แม่ค้าเก่าตัวนี้ขายมาตั้งแต่พุ่นละแต่เป็นสาวหน่อยพุ่น
แต่ผู้สาวเก่า
ผู้สาวเก่าผู้สาวเก่า เบิ่งหน่อไม้แล้วแม่งกุจี ซื้อหน่อไม้ไปแกงใส่กุจี กล้วยหวีใหญ่ๆคือขาย60บ่หั่น
ไอ้60 บาทซื้อซอยแม่แน่จักดี
อุ้ยปฏิโท กล้วยเฮิม มันบ่ทันสุกดิ ปาดติโท โพดโพบักม่วบักแตง ผู้ใดถามหาอึ่งไข่อึ่งไข่บ่ได้ยากเด้อนี่
มามามา
ซื้ออึ่งแล้วก็มาซื้อไข่มดแดงแล้วมาซื้อห้างมิมต่อ คือได้หลายที่แม่มันขายห้างเท่าใด
ไปหามาเมื่อวานนี่
บ่
แมน
ห้างจังไหนนี่
120 150อันละ100 เออ
120 ใหญ่ๆนี่บ่ ปาด นี่เด้น้อยๆจังซี่เด้นี่
50 บาท
เอาให้ลูกเนี่ย มิมเนาะ เอาเลือกให้เนี่ยเอาให้รถดิแม่ หาเงินกันเด้อบัดนี้ ผมมักซื้อไปใส่
ของอันนี้อัน100 นี่เขาเฮ็ดจังสี่ 100เอา80
เอา มันอ่อนหรือมันแก่
มันอ่อนเลยเนาะเนี่ย
บ่เอามารวดดิแม่จัดมา
อ้าว
ผมสิเอาไปใส่ครับอันนี้นะพี่น้องเอาไปใส่กาแฟเอาไปใส่ อันนี้นะแทนน้ำตาลได้เลย
แมน
ไข่มดแดงกันขายอย่างไรหั่น
ไข่มดแดงแม่ก็ขาย100แม่น้ำลูก80
ลูกบ่ได้เอามื้อนี้ไข่มดแดงมันสิไปไกลอยู่หั่นน่ะตัวนี้มันพันบ่เป็นหยังนี่ ตอนนี้เบิดมื้อก็บ่เป็นหยังเอาน้ำ80ซะบ่โอ้ยขอบคุณ
อ่าโอ๊ยโอ๊ยร้อย
นี่
มันสิขาดทุนเนาะบ่ได้บ่ได้บ่ได้ลุบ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 
นี่ <laughs> คือว่า100สะดวกคือสิทอด
แม่น เอออันนี้อีกนี่อันนี้ก็100ได้ลูกแม่
เอามาสู้เบิ่งดูล่ะมากคันซื้อมีมแนวนี่ มันเป็นแนวจังไดมันมีเขาเจ้าเลือกกันตัวอ่อนตัวแก่อยู่บ่
อันนี้มันเป็นเพิงเลยได้นี่
เพิ่งบ่นี่
อันนี้เพิงได้นี่น้ำเพิงได้นี่
เอาน้ำผึ้งติ
นี่อันนี้น้ำเพิงเออนี่เป็นเพิงนี่นี่นี่มันโตใหญ่
ผมละว่าหั่งมิม
เออนี่นิ่มนี่นี่โตมันนี่
โอ้แต่ผมซื้อนี่มิมคือเพิ่ง
เพิง
คือกันบ่
เออ
หอยแห้งดีตัวสั่นในน้ำมันตัวนี้
เออแต่ทั้งน้ำ อันนี้แห้งไฮไลท์เลย
เขาเจ้าขายเป็นโลอยู่บ่
บ่ของบ้านนอกเฮาบ่ได้เป็นกิโลมาเขา
ขายเป็นหั่งไปโลด
เป็นได้มากก็คอยได้เจ้าได้เอามาขายนี่แห้งให้พิเศษเลยนี่ถ้าจะเอานี่แม่ให้100เดียวนี่
เออ พอลากินบ่ทัน
เฮาเอาใส่ตู้ไว้
บ่
เออบ่เน่าบ่เสียเป็นเดือน
แม่ได้ตลอดบ่
บ่เพิ่งได้มื้อนี้
เพิ่งในมื้อนี้ เอาหั่นล่ะลูกสิมาจอบเรื่อยๆอยู่ อย่ามันกินบ่ทันติ
แม่น
มันเต็มตู้อยู่อิหยังก็ได้ครับ
เอาไปใส่น้ำร้อนเออไปกินกับน้ำร้อนแก้ไอ
กระเจียวกับกระเจียวปลา
แก้เสริมความงามก็ได้เด้อนี่เลย
เสริมความงามแล้ววะ
แม่น
กระเจียวปลา
ลดความงามนี่ท่านี่
ลดความรอได้อยู่บ่
ลดบ่ได้ได้รอนี่
โอ้ยปวดโพครับอาหารธรรมชาติอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาพี่น้องครับตลาดเช้าเมืองวารินชำราบเปิดตั้งแต่เช้าๆพุ่นละเช้าๆพุ่นละแม่ค้าก็มีแต่แม่ค้าผู้งามๆผู้สาวเก่าผู้สาวเก่า สาวเก่าผู้สาวเรือน้อยแล้ววะ โอ้ยคือหดสวนจะเศร้าแท้ ไข่หมดแดงแล้ว100บ่100ได้หลาย เมื่อนี้มันโอ้ยสืบไปบ่ได้มันสิบ่ยังเป็นไข่หมดแดงคือเก่าไปไกลหลาย เทื่อหน้าเด้อแม่เด้อ สิไปทั้งพุ่นมื้อนี้สิไปทั้งไปเบิ่งผู้สาวลาวอยู่มื้อนี้
ว้ายเป็นตะน้ำฝนกันเลยเหรอ
ไปหาเห็ดนำเขาเจ้าก่อน
หอย
อันนี้น้ำไม้
หน่อไม้เตาบ่จ้าไปตำพุง
น้ำไม้ต้มบ่ เพิ่นเผาแล้วก็เพิ่นก็เซียน
เทียนพร้อม เตามีเทียนมีผา เป็นกุ้งทั้งนี้
ผู้ใดก็ได้มาเอาเมื่อน้ำในแมงวันนี่
แม่จะเป็นไร
มันหลาย มันกินได้วะเนาะ ปลาหยังแนวนี่ปลาหยังนี่แม่
ปลากุ้งปลาซอย
โอ้ปลากุมอย่าบอกเขาจะว่าปลากุมบ่อนคือแขมันแกงหาง แนวนี่บ่ โอ้ยปวดโพ
ปลาโดยตรงเลยจ้ะ
หั่งเท่าไหร่นี่
อันนี้200ครับผม
ปลาหั่งไง
ลดได้180ครับผม
180 บาท
แม่นเบิดทางเลยนะ สองอันราคาเดียวกัน
พ่อสื่อนะพ่อเนาะ
อันนี้ของ
หั่งมักใหญ่
ไม่ได้เลี้ยง อันนี้160
อันนี้มีมบ่
แม่นเอาอันด่างอ่อนพร้อมด่างอ่อนไปเลย
มีมบ่
แม่นอันนี้60 บาทหัวน้ำเต็ม
เป็นไงบ่หวาน หวานอยู่บ่
เอาแต่หัวมัน60 บาท
อีแม่แล้วกั้งขวบซองอยู่ขายหมักไฟแล้วลบเพิ่นก็10 ล้อมา เท่าใดหมักไฟนี่ ขายแนวใด
ผู้มังใหญ่ๆบ่พูด
ยายบ่ฮู้ของไผล่ะนี่ แม่ค้าขายจังได๋หมักไฟนี่
20 บาท
บ่ ซื้อไปแก้ง่วงนะซิมให้นะ
หวานหวาน มันเป็นเนื้อแดงๆก็
เอาใส่รถเอาใส่ชุดได้กับพระทางพี่
บ่คันบ่หวานก็บ่ยากดอกแนวหวาน อ่ะเถอะ หวานบ่เอาจัก40ก็ได้ โลละ20บ่
จ้าโลละ20
เอาจัก2 โลเฮา
อยู่หันจะ2 โล
ให้ไปบ้านซื้อบักไฟมันหน่วยสีเขียวแต่ว่ามันหวาน บ่ อีแม่มาขายหยังซะ มาขายหยัง ขายผักตำนิน ขายใบยะนาง
ไปนี่ละนั่นๆเอาน้ำเกลือก่อนก็ได้นะ เอาคอยให้น้อยนะแถมน้ำตา
บ่ทันเคยกิน
บางคนมาดึงหูดึงหางข่อยอยู่โอ้ย
ตลาดทุกเสาร์นะครับเบิ่งเพิ่นเอา อาหารธรรมชาติทั้งบ้านมาขายได้หยังก็มาขายบ่สุดแนวเดี๋ยวบ่สิเป็นผักเป็นหยังสินะ ผักนางอ่างหญ้ามีบ่สุดแนวเลยเพิ่นเอามาขาย หมากถั่วหมากไฟบักเงี้ยวก็มีตัวทางพุ่นไหม พ่อละบ่
ยังบ่เลย
ท่านเดี๋ยวพ่อบ่แล้วว่าเตรียมถุงแล้ววะ เอาละว่าพ่อกับพ่อแล้วมันเตรียมถุงละ
จ้า
มันก็เป็นวิถีชีวิตยามมื้อเช้าครับที่ว่าเป็นอูเขาอูน้ำของพี่น้องทางวารินชำราบอุบลราชธานีครับตลาดนี้ก็จะเป็นตลาดเก่าแก่ครับสังเกตจากผู้ขายครับผมถามแม่เราขายมาตั้งแต่ลูกอายุ14 ปีจนตอนนี้ลูกเราอายุ60แล้ววะ ขายมาโดนมานานครับตลาดนี้จะเป็นศูนย์รวมอาหารพื้นบ้านไข่มดแดงแม่เป้งก็คือเขามานี่เบิดครับ แม่ค้าก็ซื้อมาแต่พุ่นละมาแต่ ทงแต่ทาแต่ บ้านนอกบ้านหน้าเฮาพุ่นละเอาเขามาขายในเมืองในหน้านะ เจ้าขายบะม่วงยัดบวกกัน
ซอยแม่เด้อทั้งผีเด้อ
ซื้อหยังซอยแม่แนวไหนบ่เนา
นี่แนวเนาจะอันนาเนาจะผู้ขายนี่ที่
บ่แม่นแนวได้ไปไกลแล้วบ่เนา อันไข่ผำขายยังไงไข่ผำ
9 บาทที่เรา
เศร้าบ่นี่
3 ถุง 50พิเศษให้เลย
เออซื้อผักกระแยงก็ได้ไปซอยแม่เรา
เอาขามเนาะซอย
คือบ่เอาไข่ผำ
เอาไฟสิกิน
กินบ่เป็นบ่
โอ้ยถอดใส่ไข่แสบผู้หญิง
แม่นบ่แม่
แม่น
มันเป็นหยังบ่เหรอผมเสียเอาเมื่อมันเป็นหยังบ่
ว่าเป็นหยังในซีมืออยู่
เดี๋ยวซี่มื้อแล้วก็ไข่ผำน้องไข่ผำถุงหนึงก็ได้
ไปซื้อน้ำแข็งใส่
ไปซื้อน้ำแข็งใส่ถังน้ำแข็ง บ่ผมบ่กล้าซื้ออันนี้นะ
เอาบ่ได้เอา3
สิ
ถุง 50บ่ถุงเดียวบ่
อันถุงเดียวกับพ่อไอ้แม่เอาไปซิมเบิ่งก่อนลูกบอลเคยกินจักเทื่อใด
ว้าย
คันมันแซ่บเทื่อหน้าสิมาซื้อเด้อ
เดี๋ยวว่าอีแม่ละบาทสิว่า
อุ้ย โทษครับอีแม่
ขายวันนี้2 โล 70 โล 35
เห็นบ่นี่เพิ่นเอามาขายนี่ ปลาเข็ง
รถเท่าไหร่แม่รถเดี๋ยวเท่าไหร่
ในตัวสองตัวก็เอามาขายปลาเข็ง
อันนี้บ่ 15 บาทค่ะ บาทอะไร เป็นกล่องโฟมมา5 บาทจ้ะ ถ้าอยู่ในถาด10 บาท
เพิ่นสิเอาหยังน้อนี่น้อเอาหยังน้อนี่น้อผู้สาวหน่อยนี่
อันนี้มีแต่ขนมเพิ่นได้อยู่ทางนี้ ได้บาทนี่
เอ้ยข่อยอยากเบิ่งข่อยอยากได้แนวมันสีสัน จักบาทกว่านี่5 บาท บักนัดเจ้าเด้
นัด40จ้ะผู้แลจ้ะ
ใหม่ๆอยู่บ่
ไก่จ้า
เอาให้แหน่จักถุง
อันนี้บาลูกมือมันถึงขนม ไป มีแต่แนวเสียวทั้งนั้นเลย
ลักซื้อบักอันนี้เนาะ ซื้อมานัดซอยเราเนี่ย เราปอกให้แล้วบักนัดแซ่บ อึ่งกะไรแม่งกินนวลกะไรเป็นถุงอยู่พี่น้องเอ้ยวารินมื้อนี้ พอได้ว่าฝนบ่ตกมันคือแต่ว่ามีอึ่งอยู่ดอกมาแต่ทางอื่นน่ะนะ ทางอื่นก็สิตกอยู่ดอกแต่ว่าวารินน่ะบ่ตก มารอเบิ่งสาวแม่ค้าแล้วขายอีหยังในบ่ทางนี่ก็ได้ มีซุแนวผักนางอ่างหญ้า มันละ10มันละ5 บักม่วงหลายหลายแม่ถุงละ10 บาทไหม โอ้ยโหดอีหลี คันซื้อแล้วก็เห็นแต่หมักไฟ หมักไฟหวานใหม่ๆเก็บใหม่ๆว่านี่เจ้าเนี่ย
แม่นค่ะมาละ10 บาท
มาเท่าไหร่ก็
10 บาท
ลักซื้อซอยน้องเราอีกเนี่ยจักมัด มาละ10แล้ววะ อ้ายซื้อมาแล้วล่ะอ้ายซื้ออีก หวานอยู่บ่ฮื้อหวานตา
หวานอยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่หวาน
บ่หวานแห้ง บักยางบักยางครับบักยาง
ทายบาทนะ ทายคลิปลง ส่องบ่ส่องเลยเอาแม่ค่ะ5
YouTube ครับ
บาท
ฮะ
5 บาทเอาแม่
จาน
เลยเดือนเดียวนี่ขอโทษให้เอาเลย5
กินอยู่บ่
บาท แล้วมาเดียวขอโทษให้อันนี้ขาย30
จะไปขึ้นมาได้ใส่ไหม
เฮ้ยนี่ปลาบุญดาบุญ
สูงบ่แม่นสูงธรรมดาสูง
ลูกขึ้นให้แม่ขึ้นว่าไรดอกลูกขึ้นให้
จะซื้อบักไฟกันบ่
ไฟหวาน
ต้นกล้าวิถีบ้านนาครับ จังหยังสิหวานล่ะบ่แม่นหยังเฮาซื้อน้ำผึ้งล่ะ บ่หวานเฮาก็กินน้ำผึ้งใส่
ไข่เป็ดไข่เป็ดลูกใหญ่ๆก็ไข่เป็ด
คันเฮาซื้อไข่เป็ดเฮาไป เฮาไปลาวเฮาลบมามันสิแตกบ่ อุ้ย แม่ไข่เป็ดคือไข่ห่านเพิ่นว่า
อันนี้เป็ดจ้ะไข่เป็ด
ปาด
แม่นบ่คือ
เราคือเลี้ยงในหน่วยใหญ่แท้เนาะเป็ดหยังเป็ดอันนี้บ่ เป็ดปักกิ่งมันก็แม่นนั่นแหละเนาะ
แม่นตัวใหญ่
แม่นแล้วเนาะ
ตัวใหญ่มากซื้อแก้วน้ำ
เศร้าบ่นี่ มันสิแตกบ่ อยากได้เว้ย อยากได้คือสิบ่แตกแล้วเนาะ อย่าขับรถเร็วเด้อ
เป็นไข่ทอด
ก็สิได้ทอดเทื่อเดียวที่ เมื่อฮอดมันสิบ่ได้ทอดใส่กันบ่ ก็เลยบ่กล้าซื้อเพิ่นหลายซื้อไปลองเบิ่งว่ามันสิแตกบ่
ไม่ว่าตักไว้จะได้กับบ่แซ่บอ้ายเอ้ย
เฮ็ดอันนี้บ่เฮ็ดตีนแฮดบ่ บ่แม่นเว้ยเฮ็ดหยังวะ แม่นบ่ โอ้เราถือกแม่นเฮ็ดตีนแฮด แกงแซ่บคือจังเฮ็ดอันนี้เด้
ดอกใหญ่ๆเนาะ
เออแกงแซ่บแกงแซ่บ ช่วงนี้เฮ็ดตับเต่าก็ออกเฮ็ดอันเฮ็ดกอก็เริ่มออกได้อพี่น้องออกของเฮ็ดตีนแฮด จานเท่าใดบุเราขาย
จานละ50 บาท
50 บาท
ไปนั่งแม่น่ะ เอาไปหยังเอาไปจมเหมือนฟังแต่ข่อยยังหัวคูเจ้าของ
<laughs> โอ้ย สร้างว่าเถอะเนาะ ดอกกระเจียวป่าของหวาน กระเจียวข่อยแล้ววะโอ้ย ซื้อขนาดไม่ขาก็ได้ แล้วขายซื้อสิแล้วกระเจียวบ้านบ่ ให้เบิ่งเนี่ย ข่อยก็ว่าเพิ่นเราสิว่าข่อยตัวเพิ่นดอกดอกกระเจียวอันแล้วปลูกเอาบ่ แม่นอยู่บ่ซื้อเอา เอาบ้านฮื้อป่า บ้านฮื้อป่านี่ บ่ ยอมเรา โอ้ยข่อยไปดอกกระสูแล้วบ่ได้แล้วล่ะ ผักกระได หมักยาง3กำเศร้า
จ้าจ้า3 กำ 10จ้าบักย่างนี่พวงละ
เอา คือว่า3กำ10เพิ่นคือว่า3กำเศร้าล่ะ บ่
บักย่าง20 บาทจ้ะ
มีหอดใบมะขามอ่อน อยู่ทั้งคนเถียงสู่แม่ค้าบ่ได้ว่าหั่นเราเว้าเก่งหลาย ก็เลยย่างหนีมาทางนี้ <laughs> สู้เราบ่ได้ อย่าเอาข่อยเมื่อนำแต่ข่อยยังอยากไล่เสียงจมเจ้าของเราว่ะ
เอาน้ำมาเด้อ
เลาะตลาดตะลี่ย่ำเสา มื้อนี้อยู่ตลาดวาริน แม่ค้าขายลอตเตอรี่บ่เนี่ย มีรางวัลที่หนึ่งอยู่บ่
มีค่ะ
ยิ้มหวานๆนี่เสียซอย
ซื้อหวยไหม
โอ้ย ถึกใจเลย จ้าเอาเงิน
ขอบคุณค่ะมันมานะคะ
มัน ซื้อง่ายขายของขนาดเลย ไป นักแล้ววะสัน
หาหากวยได้ไหม
บักยางตลาดวารินแม่นหลายๆซื้อแล้วก็เห็นแต่บักยางบัดนี้10 บาทจ้า10 บาทไพ่ซี่
มะม่วงจ้า
ไพ่ซี่จะไพ่ซี่10 บาทอุ้ย ขอเท่าไดล่ะนี่ก็ได้ หาอันเศร้า
แม่นค่ะ
เสียดายแต่ว่าผมสิไปทางกวางทางไกลจักหน่อยนึงก็เลยแบบว่า ซื้อของที่มัน อันนี้บ่ได้นะ ยังอีแม่ เอา ได้ยังเรามาขาย บ่มีหยัง
ค่ะ